จำเขาได้ถูกกว่า
เดี๋ยวเห็ดลงครับพี่น้องครับ เห็ดที่เราเตรียมไว้นี่ลงไปเลย ยอดฟักทองครับพี่น้องครับ มื้อนี้แกงหม้อใหญ่เด้อครับพี่น้อง เต็มหม้อใหญ่เลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวสายมันยุบแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยเอามาใส่นี่
สถานีอยู่ไหนก็
โอเคครับพี่น้องครับเสร็จครับเรียบร้อยครับ
ไปอย่างนี้เพื่อนพูด
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีตอนเช้าครับมื้อนี้สิมาแกงหน่อไม้แซ่บๆกินตอนเช้าครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่ง เครื่องและวัตถุดิบที่เราใส่นะครับพี่น้องครับนี่ก็เป็น หน่อไม้นะครับที่ต้มใส่น้ำยานางไว้แล้วครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้วัตถุดิบที่เราใส่นะครับก็มีนี่ครับ ไอ้ยอดฟักทองนะครับผม นี่เป็นข้าวเบื่อครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็น ใบแมงลักแล้วก็ลูกโดดนะครับแล้วก็มีเห็ดพร้อมครับพี่น้องครับ ครับนี่ก็เป็นเห็ดที่เก็บมาเมื่อวานครับพี่น้องครับนะเราสิมาแกงกันครับบัดนี้ เครื่องก็มีประมาณนี้ครับผม แกงหม้อใหญ่ครับมื้อนี้แกงวันหยุด พี่น้องครับ แรกครับผมก็สิเอานี่ครับตะไคร้ทุบลงไปก่อนนะครับ ใส่ตะไคร้ทุบแล้วก็นี่เป็น ข้าวเบื่อครับพี่น้องครับเดี๋ยวข้าวเบื่อลงไปนำนี่ครับ
กินตอนนี้ไหม
เอาข้าวเบื่อลงไปแล้วครับพี่น้องครับแล้วก็คนให้มันข้าวเบื่อมันแตกครับพี่น้องครับ ต้องเอาน้ำยานางหอมๆพี่น้องครับ ใส่ปลาแดกนุ่งๆครับ ครับพี่น้องครับ
โอ้ย
เอามันใส่น้ำปลาร้าก่อนครับผม
คิดหลายไปว่า
น้ำปลาร้าเนี่ย
บ่มี
นุ่งๆหอมๆครับพี่น้องครับนี่แซ่บๆครับมื้อนี้แกงหม้อใหญ่ครับ
ก็ลุกขึ้นก็กินมาม่าเดี๋ยวเมื่อคืน
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราจะมาหยอดเกลือก่อนนะครับหยอดเกลือลงไปเพราะว่ามื้อนี้เราแกงหม้อใหญ่เราต้องใส่เกลือเป็นตัวนำนะครับผม ครับจากนั้นนะครับพี่น้องครับผมก็สิมาเติม
ตัวอะไรจะหน่อย
ไอ้นี่ครับผงนัวลงไปจักหน่อยครับผม
วันนี้ค่อยใส่
นี่ แล้วก็สิมาหยอดน้ำปลาครับพี่น้องครับ เสียงก็สิแซวๆแหน่เด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้เพราะมันเป็นมื้อวันหยุดครับ ครับใส่น้ำปลาจักหน่อย โอเคครับผม ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิเอาลูกโดดลงไปสักก้อนนะครับผมเพราะว่าลูกโดดนี่มันจะสุกซ่านี่ก็เริ่มสิสุกแล้วครับเดี๋ยวใส่ผักแล้วก็กินได้แล้วครับผม ครับพี่น้องครับจากนั้นครับเดี๋ยวเห็ดลงครับพี่น้องครับ เห็ดที่เราเตรียมไว้นี่ลงไปเลย แล้วก็ ยอดฟักทองครับพี่น้องครับ มื้อนี้แกงหม้อใหญ่เด้อครับพี่น้อง เต็มหม้อใหญ่เลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวสายมันยุบแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยสิเอามาใส่ผักแมงลักตบท้ายนะครับพี่น้องครับ ครับแกงหม้อใหญ่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ ครับแล้วเรามาสิมาคนกันจักหน่อยนะครับผม แกงหม้อใหญ่ครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ผักกำลังยุบเลย เดี๋ยวเราสิมาใส่ผักแมงลักตบท้ายนะครับพี่น้องครับ ครับเสร็จแล้วครับพี่น้องครับง่ายๆครับกับข้าวอีสาน
ทางคนไปดีเนาะ ว่าเฮานี่มัน
พี่น้องครับนี่เสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับผมแซ่บๆครับ ครับพี่น้องครับตบท้ายด้วยผักแมงลักเด้อครับบัดนี้พี่น้องครับ
เบิ่งไปนี่ก็ เบิ่ง
แมงลักหนักๆครับ แซ่บๆครับพี่น้องครับมาเข้านำกันครับบัดนี้เสร็จแล้วครับอาหารเช้าเรา ครับพี่น้องครับประมาณนี้แหละครับ
ก่อนเบิ่งโทรทัศน์
กับข้าวอีสานง่ายๆครับนี่
สถานีไหนก็รถที่
โอเคครับพี่น้องครับเสร็จครับเรียบร้อยครับ
ดูแต่นี้เลือดพูดพอใจเลือดสั่งเอา
นี่ผม
สั่งเอาได้ถูกกว่าไปซื้ออยู่ในตลาด
จักรยานเดี๋ยวผมสั่งให้ลูกสองคัน